ระหว่างอันนี้กับอันนี้อันไหนอร่อยกว่ากัน
หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้เหรอครับ
おお。
อันนี้อร่อยกว่าเฮ้ยนี่ห้อยพระอะไรเนี่ย
ครับあ、これこれこれ。
นี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่ udonthani เดี๋ยวเราจะมี mission เล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้น้องๆชาว udonthani ชิมกันว่า
オッケー。
ระหว่างอันนี้กับอันนี้อันไหนอร่อยกว่ากัน รบกวนน้องๆด้วยนะคะ
お願いします。失礼します。ででん、ででん。きのこの山でございます。へ。
เพลงชิม
オッケー。たけのこの里。たけのこですね。じゃあこれどうぞ。
อ๋อ แล้วก็มีชาร์ตมาว่าตกลงอันไหนอร่อยกว่ากัน
あ。
เราจะมาไล่เช็คทีละคนเลยว่าใครให้คะแนนอันไหนมากกว่ากัน หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้
うまい。
หน่อไม้เหมือนกัน
หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้เหรอครับ
おお。
ไม้
หน่อไม้ห้าเสียงหน่อไม้หมดเลย
うまい。おお、すごい。
หน่อไม้หมดเลย
ええー、ということは、たけのこの里が。
มันเป็นยังไงแบบมันเหมือนมี
มัน ช็อกโกแลตมันเด่นกว่านะมันเด่นกว่าอันเนี้ย
อ่า อันนี้มันกินแล้วมันเนื้อแป้งอะไรตรงนี้น่ะ
ครับ
มันจะเป็นแตกๆไม่รู้อะแต่ชอบเป็นตัว
อ่า
อันนี้เหมือนเอออันนี้เหมือนป๊อกกี้ธรรมดา
นี้มากกว่า
ครับ
แต่อันนี้มันจะอร่อยกว่า
あ
ให้หน่อไม้หมดเลยแบบเพราะว่าน้องบอกว่าช็อกโกแลตไม่อร่อยกว่า
すごい、どうも、コップマーカー、ありがとうございます。ありがとうございます。
ค่ะจากยกแรกนะคะเราได้ห้าเสียงมาแล้วให้หน่อไม้หมดเลย
オーケー。
แต่เรายังไม่ยุติการสำรวจครั้งนี้นะคะ เราจะให้อีกกลุ่มหนึ่งมาลองพิสูจน์กันว่าตกลงหน่อไม้หรือว่าน้องเห็ดจะอร่อยกว่ากันนะคะ เราให้กลุ่มนี้เราพิสูจน์กันดูค่ะมาดูผลกัน
オーケー、 second round。オーケー。ได้ได้ได้ครับต่อไปたけのこの里。ครับโอ้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับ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 เว
ลองมาถามกันว่าใครให้คะแนนอะไร อันแรกเห็ดเห็ดใช่ไหม
โอ้โอ้ย
ได้หนึ่งคะแนนแล้วนะคะ
あ、ワンズーム分だか。
ไปค่ะ อันแรกเหมือนกัน
おお。
นี่อะไรคะ
อันนี้อันอันแรกมันจะออกขมนิดนึง แต่อันนี้มันมันจะไม่มีความขม
ค่ะ
อันนี้มันจะกลมกล่อม แต่อันนี้มันจะขมถ้าถ้าคนชอบเข้มก็จะชอบอันนี้
はい。ครับ
แต่ว่าไม่ค่อยชอบเข้มชอบ
พี่ชอบอันนี้
ครับโอ้โห
โอเค หน่อไม้ค่ะ
タケノコ
หน่อไม้นะคะ
โอ้ my god
อันเห็ดค่ะ
え
อันแรก
おお。
สิบเสียงตอนนี้นะคะ เป็นเจ็ดต่อสาม
これイーブンですね、ラウンドツーは。
ต่อสาม
ええー。
ตอนแรกนึกว่าน้องเห็ดจะไม่ได้คะแนนแล้วก็ยังได้นะ
ครับ โอ้ยขอบคุณมากค่ะありがとうございます
ขอบคุณมากนะคะ
また。
ต่อไปนะคะ เราก็ถามความเห็นของคนอุดรมาทั้งหมดสิบคนแล้วแต่ต่อไปเราจะมาถามคนของเรากันเองนะคะ ว่าตกลงอะไรจะชนะกันแน่ final round จะเป็นอะไร เดี๋ยวอ้อมชิมด้วย แล้วก็ให้น้องตาลกับน้องเคสชิมด้วย มาค่ะ
ででん。สามคนね。
ไอ้เหรอ
オッケー、だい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 。
โอ้ยมันทำไมเยอะเลยเนี่ยเฮ้ยเป็นดอกเห็ดนะเนี่ย
今。オッケー。いや。
อร่อยว่ะ
อร่อยไหมあ、อร่อยโอเค
อร่อยอร่อยอร่อยยิ่งอร่อยยิ่ง
โอ้すごい。高評価ゲーム。
เออสุโขยสุโขยจริง
อร่อย あ、すごい。
ให้เปรียบเทียบกับอีกอันหนึ่ง
อันนี้มีสองอันเหรอ
ต่อไปโอเคでもที่นี่นะคะที่นี่たけのこの里
ใช่ค่ะ มีสองอัน
เฮ้ยอันนี้อร่อยกว่า
あ、
เนี่ยอันนี้อร่อยกว่าเห็นไหมอันนี้อร่อยกว่าเนาะ
あ、อันนี้อร่อย オンポイントです。
เฮ้ยนี่ห้อยพระอะไรเนี่ย
ครับあ、これこれこれ、いや、ちょちょちょ、これちょ。
ให้เห็นครับ
โอเค เห็ดหนึ่งเสียงครับ อ้อมเองให้เห็ดเหมือนกัน
อันนี้คือไล่ไล่ผมกลับโต๊ะแล้วนะ
เห็ด เห็ดนะ เห็ด
อันนี้ใช่ไหม
เห็ดเห็ดนะ
โอ้ย
เสมอกันอยู่นะคะ
イエーイ。
เจ็ดต่อเจ็ด น้องคนนี้จะเป็นผู้ตัดสินว่าน้องจะเลือกอะไร อันนั้นชนะไปเลย
เอาอันนี้ค่ะ อันนี้อร่อย
น้องเลือกเห็ดนะคะ
โอ้ยเลย
เห็ดนะคะ
大人気。すごいねなむ。癖なかも。
เห็ดชนะวะตอนแรกคิดว่าหน่อไม้จะชนะกลายเป็นเห็ดชนะ
ええ
ไม่จริงๆอร่อยจริงอร่อย
เห็ดอร่อยกว่าเอาว่าเห็ดอร่อยกว่า มันแบบ
มันพอดีมันพอดีมันหวานพอดี
มันไม่หวาน มันไม่หวาน อัน อันหลังมันหวาน เดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งนึงนะคะ
ええ
ว่าตกลงอะไรเป็นยังไง รอบแรกเนี่ย เราสำรวจไปทั้งหมดห้าคนห้าคนเนี่ยจะเป็นเด็ก
ครับ
เด็กวัยรุ่นนิดนึง แล้วก็เป็น เป็นรุ่นอายุแบบไม่ได้อายุเยอะมาก
ใช่
คะแนนเนี่ยมันเลยไปอยู่ที่หน่อไม้ซะเยอะ เป็นหน่อไม้นะคะนำไปเลยห้า ซึ่งจริงๆอ่ะ พอ พอเราสำรวจครั้งที่สองอ่ะ คะแนนของเห็ดก็ตีตื้นขึ้นมาเป็นสามต่อเจ็ด แต่พอรอบสุดท้ายนะคะ เรามีคะแนนเสมอกันอยู่ที่เจ็ดต่อเจ็ดแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเห็ดชนะไป เห็ดได้ไปแปดต่อเจ็ดนะคะสำหรับคนไทยกับคนญี่ปุ่นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะห้าสิบห้าสิบเหมือนกัน
ครับ
ก็คือมันตัดสินยากก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของวัย
ใช่
เด็กเนี่ยเขาจะชอบชอบหน่อไม้เพราะว่าหน่อไม้มันมีความแบบหวาน มันหวานกว่าช็อกโกแลตอะมันหวานกว่าเคลือบช็อกโกแลตที่หนากว่า
หวาน หวานหวานเลย
คนอาจจะชอบแต่ว่าเห็ดอะมันแบบมันติดขมขมนิดนึง คือคนโตๆมาอาจจะชอบเห็ดมากกว่า
อาจจะแบบ วัยยี่สิบขึ้น
เออ
อะไรแบบนี้ยี่สิบ
อย่างอ้อมอ้อมเรื่องเห็ด Koizumi เลือก
すごいね。
เลือกอะไร
ええ
ชุดวะ
私
เลือก
え
เห็ด เนี่ยคือถ้าถ้าชีวิต
ก็ ก็จะดูได้จากวัย
<laughs> คือจะเลือกเห็ดกันหมดเลย คือเหมือนแบบ อันเนี้ยเด็กๆจะชอบค่ะ
ครับ
ช่อง Iku Iku Japan ของเราจะมีสินค้าผลิตภัณฑ์ญี่ปุ่น และอาหารญี่ปุ่นจะแนะนำต่างๆนะคะ ถ้าชอบ Subscribe ด้วยนะคะ
日本人の人もぜひ。痛い。なんで？